ขออนุญาตตามเวลานะครับ ก็ มีคนเข้ามาปฐมนิเทศสองคนได้ไม่เป็นไร นะครับ แค่ไหนแค่นั้น <coughs> ข้อของเรานะครับจะเป็นคอร์สนายสิบสามเหล่านะไหนๆมันก็ได้สอบแล้ว นะครับ เราก็สอบให้มันครบนะครับ เนี่ยเพราะว่า จากคอร์สแต่ก่อนเนี่ยบางทีหลุดนนสก็มาติดนักเรียนจ่าก็มีนะครับหลุดนักเรียนจ่าก็มาติดจ่าจ่าอากาศก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ย อะไรที่เรามีสิทธิ์เราก็ควรจะลงสนามซะนะครับไหนๆมันก็ได้ติวมาแล้วเนาะนะครับ โอเคเนาะก็อันนี้ก็จะเป็น pattern ที่พี่ทำไว้ทบนะสัญลักษณ์สิบตรีจะเป็นอย่างนี้นะครับทหารเรือก็จ่าตรีนะครับ แล้วก็ทหารอากาศก็จ่าอากาศตรี นะครับ อ่ะ นี่ของเรามันจะเป็นออนไลน์เนาะสามเหล่านะครับอันนี้ก็ เราก็จะติวตั้งแต่วันนี้จนถึงสอบรอบสุดท้ายก็คือสอบรอบสอง นะครับเออเผลอๆก็พี่ปีนี้พี่ก็เพิ่งไปค้ำประกันให้ นะครับลูกศิษย์นะครับ นี้ก็เดี๋ยวเราถ้าเราผ่านจนถึงทะลุปุโป่งจนถึงรอบสุดท้ายยังไงก็พี่ก็ไปค้ำประกันให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตารางสอนนะครับหลักๆนะหลักๆ การเปลี่ยนแปลงตารางสอนนะครับ ก็อาจจะ relate ได้นะครับ แบบปรับเปลี่ยนได้ variable ได้นะครับ ตามความเหมาะสม นะครับ แต่ว่าหลักๆก็จะอิงตาม <coughs> โทษทีครับจะอิงตามตารางสอนตัวนี้ไว้นะครับ ก็จะมีวันจันทร์นะครับ เราจะติววันธรรมดาก็สามทุ่มนะครับ ก็จะมีภาษาไทยนะครับวันอังคารเราจะหยุดนิดนึงเนาะ นะครับวันพุธก็คือวันนี้ก็คือสังคมการเมืองการทหารนะครับ ทั่วไปนั่นแหละนะครับ วันพฤหัสก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ตัวนี้นะครับ เราจะเป็นในเรื่องของ ฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวพี่ดูความเหมาะสมก่อนว่าพี่จะเอาอะไรมาลงนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ เคมีหรือว่าชีวะนะครับ จอตัวนี้กัน มีคนเข้ามาเพิ่มเติม นะครับต่อ นะครับแล้วก็จะมีคอมนะครับคอมพิวเตอร์ที่เราต้องต้องใช้สอบนะครับ แล้วก็คณิตศาสตร์แล้วคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์จะสัปดาห์ละสองคาบนะครับ แล้วก็จะมี test ประจำสัปดาห์นะครับ อันนี้คือเป็นตารางสอนนะครับ พี่ก็จะแปะไว้ในโน้ตนะครับ แต่ใครลืม นะครับ เตรียมสอบนะครับในศิลป์ทหารบกนะครับ ทีนี้จริงๆเนี่ยนะครับวันนี้พี่จะเก็บสถิตินะครับ เป็นการเก็บสถิติรายบุคคล อันนี้พอดีพี่เอา pattern ของพี่ที่จะไปสอบยศนะครับมามาเป็น pattern ว่า พี่จะต้องรู้จักชื่อเล่นนะครับ รู้จักมว่าจบม หก หรือว่าปวชมานะครับ แล้วก็เคยสอบไหมนะครับ น้ำหนักส่วนสูงอันนี้ต้องทราบเพราะว่า พี่ก็ต้องมาดู บี เอ็ม ไอ นะครับดูดูว่า ผอมนะครับอ้วน แข็งแรงไหมสมส่วนไหมนะครับในการที่จะเทสร่างกายอะไรเงี้ยนะครับ เรียนรอดอมาไหมเป็นบุตรของทบไหมอันนี้พี่ก็จะเก็บข้อมูลนะครับเป็นแบบนั้น แต่อันนี้เดี๋ยวพี่ขอเก็บข้อมูลส่วนตัวแล้วก็จะทักไปในไลน์ส่วนตัวในการเก็บข้อมูลแล้วกันนะครับตัวนี้ เพื่อที่จะ ออกใช้ อ๋อซูม โอเคนะครับ การสอบนะครับมันก็จะมีสอบภาควิชาการนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบข้อนะครับเก้าสิบนาทีเน้นเนี่ย มันพอไหมเนี่ยมันแทบจะไม่พอนะนาทีละข้อไม่ได้เลยนะครับเนี่ยมันมันเก้าสิบนาทีถูกไหม นะครับดังนั้นเนี่ยเรา ค่อนข้างจะต้องใช้ จริงๆพี่ก็มีแนวทางอยู่นะเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันยังไงนะครับส่วนส่วนคนเคยสอบก็จะรู้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบข้อเนี่ยมันเวลาค่อนแป๊บเดียวจริงๆนะครับ รอบสองก็จะมีอะไรนะครับมีตรวจประวัติมีนู่นนี่นั่นแล้วก็มีสอบร่างกายที่สำคัญนะครับ ทีนี้วิชาที่ใช้สอบเนาะ จะมีน้องที่เป็น พลทหารนะเมื่อเผื่อมีบางคนที่สนใจที่เป็นพลทหาร นะครับ เป็นพลทหาร ก็มันจะมีวิชาทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ แทบทุกระเบียบนิ้วนะครับ ก็จะต่างกันตรงที่พวกวิชาทหารนะครับแบบธรรมเนียมทหารนี่จะเพิ่มเข้ามา ในข้อสอบของน้องที่แบ่งเป็นกองทหารกองประจำการนะครับ ส่วนของบุคคลพลเรือนเนี่ยก็จะเป็นโซนแบบนี้แต่ข้อสอบแทบจะแกะกันมานะครับร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เว้นแค่วิชาความรู้ทั่วไปที่ อันนี้เราจะเน้นศาสตร์พระราชานะครับ ศีลธรรมทหารเบื้องต้นนะครับในส่วนตัวของ น้องพลทหารก็จะมีวิชาทหารแบบธรรมเนียมทหารเข้ามานะครับนอกนั้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ วิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ก็เป็นฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับรวมกันเป็นยี่สิบห้าข้อ นะครับส่วนคณิตศาสตร์ก็ยี่สิบห้าภาษาอังกฤษยี่สิบห้าภาษาไทยยี่สิบห้านะครับอันนี้ก็ รวมกันก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบข้อนะครับอันนี้ก็ ในเวลาเก้าสิบนาทีเนาะ อ๋อนะครับ เมื่อกี้มันหลุดเมื่อกี้มันหลุดเนี่ย อ่ะโอเค แป๊บนึงนะครับ ที่เมื่อกี้มันหลุด ก็ อันนี้น่าจะเข้ามาแล้วมั้งนะครับ เออ ซีดีชัยซีดีชัยนี่พี่ไม่แน่ใจนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ rerun อีกรอบแล้วกันเนาะนะครับเพื่อมันจะใช้เวลาไม่นานหรอกนะครับเนี่ย ตัวทียังไม่สบายยังไม่หาย เอ่อ ผมกำลังโหลดอ๋อ กำลังโหลดก็ดูคลิปวิดีโออะไรกันนะครับ ก็ปฐมนิเทศนะครับคอร์สในสิบสามเหล่าก็ตามที่พี่ได้บอกไปนะครับว่า นนสเนาะหลักๆมีหลายคนเลยคือแบบเล็งนนสไว้นะครับพี่รู้อยู่แต่ว่าไหนๆเราก็ได้ติวแล้วแล้วก็ มีโอกาสก็ขึ้นมาสอบก็สอบทั้งนักเรียนจ่านักเรียนจ่าทหารเรือนะครับจ่าอากาศจ่าทหารเรือก็สอบไป นะครับอันไหนที่มีเรายังมีสิทธิ์อยู่ก็สอบไปนะครับ นี่จะเป็นออนไลน์เนาะนะครับติวจนถึงสอบรอบสุดท้ายเนี่ย นะครับก็ไปค้ำประกันให้มันแหละนะครับแนะนำทุกอย่างเป็นพี่เลี้ยงทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางสอนนะครับเป็นตารางสอน นะก็ก็จะอิงตามนี้นะครับอิงตามนี้ไว้ก่อนเผื่ออันไหนที่แบบว่า มันจะต้องปรับเปลี่ยนก็เดี๋ยวพี่ก็จะแจ้งนะครับแต่ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับหยุดแค่วันอังคารหนึ่งวันนะครับ ภาษาไทย นะครับสังคมนะครับ วิทยาศาสตร์ นะวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษนะครับคณิตพี่จะลงไว้สองคาบนะครับวิทย์ก็สองคาบเพราะว่าวิทย์มันมีสามวิชานะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์แล้วก็มันจะมี test ประจำสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเตรียมตัวสอบเนาะ ทีนี้พี่ก็บอกว่าพี่จะเก็บสถิติรายบุคคลเนาะพี่ก็จะลงไว้นะครับชื่อเล่น พอดีพี่ใช้ pattern ของพี่ที่จะไปสอบปริญญาตรียศลงไว้นะครับ แต่ว่าพี่ก็จะลงไว้ว่าจบม หก หรือว่าจบปวชนะครับน้ำหนักส่วนสูงเพื่อที่จะได้วิเคราะห์มวลร่างกายนะครับแล้วก็วิเคราะห์ความแข็งแรงนะจริงๆอ่ะพี่จะต้องมีต่อว่า ดึงข้อ สัปดาห์นี้ได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าพี่พี่แจ้งไปว่าพี่จะ test ร่างกายทุกสองสัปดาห์นะครับ test ทุกสองอ่า สองสัปดาห์ครั้งนะครับสองสัปดาห์ครั้งพี่ก็จะลงสถิติไว้ นะครับแต่ว่าไอ้สถิติพวกนี้พี่จะลงแล้วก็ส่งเป็นรายบุคคลนะครับส่งผลการเรียน เป็นรายเดือนให้เป็นบุคคลไปนะครับ อ่าทีนี้ก็บอกเป็นการวิธีการคัดเลือกนะครับมันจะมีอะไรเราจะรู้ว่าข้อสอบของเราเนี่ยมีหนึ่งร้อยยี่สิบข้อ นะครับใช้เวลาเก้าสิบนาทีเห็นไหมว่ามัน หนึ่งนาทีต่อข้อยังไม่ทันเลยนะครับ <coughs> ต้องไว <coughs> ต้องไวกว่านั้นนะครับ รอบสองนะครับรอบสองก็ ก็ตรวจประวัติส่วนสัมภาษณ์อะไรอ่ะหลักๆก็จะเป็นการเทสร่างกายที่สำคัญนะครับที่ก็จะลงไว้ว่าเกณฑ์การเทสร่างกายช่วงนี้ได้เท่าไหร่แล้วก็พัฒนาแล้วก็คอยตามเป็นรายบุคคลนะครับ วิชาที่ใช้สอบเนี่ยพลเรือนทหารกองประจำการ จะมีน้องนะครับที่เข้ามาแล้วเป็นการสอบ กองหนุนนะครับหนุนก็เรียกว่า หนุนติดยศกองหนุนติดยศก็คือข้อสอบเดียวกันเป๊ะนะครับข้อสอบเดียวกันเป๊ะน่าจะฝั่งเดียวกันกับทหารกองประจำการ นะครับซึ่งมันจะแตกต่างกันแค่ในเรื่องของวิชาทหาร นะครับจะมีแบบธรรมเนียมทหารเข้ามานะครับอันนี้ก็ง่ายอยู่แล้วนะครับที่ก็สอนได้ทุกวิชานะครับในตัวนี้เนาะ เออ อันนี้จริงๆเนี่ยอันนี้ค่อนข้างจะมันจะมีวิชาคอมพิวเตอร์เข้ามานะดังนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้จะเหลืออะไรครับเหลือวิชาละยี่สิบข้อนะครับมีคอมพิวเตอร์เข้ามาอีกยี่สิบข้อนะอันนี้ลืมลงไปนะครับ จะมีคอมพิวเตอร์สารสนเทศเข้ามาด้วยนะครับ หรือถ้าใครแบบ ติวไปทั้งหมดอ่ะคือมันเอาไปสอบอะไรได้เอาไปสอบจริงๆอ่ะเอาไปสอบได้ทั้งสี่เหล่าเลยเอาไปสอบทั้งปราบปรามได้นะเผลอๆปราบปรามสอบก่อนเพื่อนอีกนะแต่จริงๆก็ได้ข่าวว่าจะสอบมกราเหมือนกันนะครับใกล้ๆกันเลยแทบทุกโรงเรียนนะครับ อ่ะต่อไปพี่ก็จะให้ดูว่าหลังจากที่พวกเราเรียนแล้วนะครับพี่จะลงไว้ใน Facebook กลุ่มปิดนะ พี่จะให้ดู Facebook กลุ่มปิด Facebook กลุ่มปิดพี่สร้างใหม่จริงๆพี่มี มีหลายกลุ่มนะครับแต่ว่าก็อยากให้มันใหม่ๆนะ เผื่อเราจะได้แบบไม่สับสนว่ากลุ่มไหนกันแน่นะครับเดี๋ยวพี่จะแชร์ Facebook กลุ่มปิดตรงนี้นะครับ เราจะเป็นเตรียมสอบในสิบสามเหล่านะครับจริงๆเขียนสี่เหล่าเลยก็ได้นะมีตำรวจได้ด้วยติวไปพร้อมกันเลย ตำรวจแค่อัดอะไรเข้าไป แต่จริงๆคณิตศาสตร์มันจะต่างกันนิดนึงนะครับคณิตศาสตร์ตำรวจจะง่าย ของเรามันจะยากนิดนึงม.ปลาย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มนะครับที่จะลงวิดีโอไว้ในกลุ่มนี้นะครับเป็นติวกลุ่มลับสอบในสิบของเราพวกนี้นะครับพวกไฟล์ <coughs> พวกไฟล์อะไรต่างๆที่ก็จะลงไว้ในนี้นะครับสามารถมาดาวน์โหลดได้นะครับ อันนี้ก็เฉพาะสมาชิกนะครับ เวลาที่ ใครไม่ได้เข้าเรียนอย่างเงี้ยก็จะสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้ตลอด นะครับอันนี้สมาชิกตลอดชีพนะครับเนี่ย โอเคเนาะอันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือที่เราใช้นะครับ แล้วก็ไลน์กลุ่มก็คงไม่ต้องอธิบายนะไลน์กลุ่มก็ใช้ปรึกษาประสานงานส่งไฟล์ส่งอะไรต่างๆบางทีก็ใช้ไลน์ส่วนตัว นะครับในการส่งการบ้านส่งอะไรนะครับ อ่ะอันนี้คือเป็นช่องทางนะครับ ก็ คงไม่ต้องแนะนำ ตัวพี่อะไรเยอะนะครับหลายคนก็อาจจะพอรู้จักพี่อยู่ ครับ <coughs> ก็พี่มนต์แล้วก็พันตรีธนวัฒน์ นะครับนามบนตาก็พี่จบนักเรียนช่างฝีมือทหารนะ นะครับก็ ไต่เต้ามาจากยศสิบตรีเหมือนกันนะครับก็ตุลานี้ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นพันโท นะครับก็ ตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวถ้าน้องๆสอบได้เดี๋ยวพี่จะปั้นให้สอบให้เหมือนพี่นะครับ พี่จบ ช่างฝีมือทหารแต่ว่าพี่ไปเรียนวิศวะนะครับโทรคมนาคมนะครับอิเล็กทรอนิกส์โทรคมนาคมแล้วก็ได้ทุนของสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะครับเรียนป.โทแล้วก็จบละนะครับแต่ว่าป.เอกคงไม่ไหวนะครับขี้เกียจเรียนละก็มาทางสายทหารดีกว่านะครับปีนี้ปีนี้จะปั้นน้องๆให้ได้เยอะที่สุดนะครับว่าปีหน้าพี่ว่าจะ ไปเข้าเรียนโรงเรียนเสละนะครับคง ตอนนี้สามสิบเจ็ดละเดี๋ยวมันเหลืออีกสามปีเดี๋ยวมันเรียนไม่ทันนะครับขอไม่ให้เกินสี่สิบ อันนี้ก็แนะนำตัวคร่าวๆนะครับคงไม่ต้องฉายอะไรเยอะนะ ก็อ่ะอีกอันนึงนะครับสิ่งที่สำคัญนะเป็นเครื่องมือที่เราจะต้องใช้นะครับ โอ้จะทันสามทุ่มไหมเนี่ยจริงๆสามทุ่มเราต้องเรียน <laughs> เราต้องเรียนอันนี้กันละนะเราต้องเรียนสังคมกันละ แต่ไม่เป็นไรวันแรกๆก็ไม่มีอะไรนะไม่ต้องซีเรียส นะครับใครที่แบบเรียนทันก็ทันไม่ทันก็เข้าไปดูคลิปแค่นั้นเองนะครับ ทุกวันนี้เราพัฒนาไปเยอะนะลูกนะ เครื่องมือตัวนี้นะครับจริงๆเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจริงๆจะให้เฉพาะ สมาชิกนะครับจริงๆอันนี้แต่พอดีพี่เปิด Open นะครับเดี๋ยวพี่แชร์ตัวนี้ให้นะกันนะครับ ว่าคาบแรกให้ดู Open ก่อนว่าบางคนก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนแต่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นข้อสอบนะครับมันจะมีหกวิชานะครับคอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยแล้วก็วิชาความรู้ทั่วไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีแนวข้อสอบแล้วก็เฉลยนะครับเราก็จะ run ตัวนี้นะครับหลักๆจะ run หลักๆเราจะ run ตัวนี้นะครับไม่ใช่เพียงแต่ว่าเฉลยกขคงนะพี่จะอธิบายว่าข้อนี้ทำไมมันตอบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสงวนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะให้ ทีมสมาชิกที่จะต้องเรียนต่อนะครับ คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษนะครับห้าร้อยข้อนะแน่นอนมันออกในนี้แน่นอนนะครับแล้วก็มีเฉลยนะครับแต่ว่าการเรียนของพี่ไม่ใช่ว่าให้จำ ข้อสอบอย่างเดียวนะคือพี่ต้องสอนทฤษฎีไปด้วยนะครับจะเอาวิชาความรู้ไปใช้ในในการสอบอย่างอื่นด้วยนะครับ แมทอะไรนี้ก็จะสอนวิธีทำนะครับ วิทยาศาสตร์พี่ก็ต้องสอนวิธีทำนะครับไม่ใช่มาให้มา นั่งจำกขคงอย่างเดียวไม่ได้นะครับไม่มีประโยชน์ แต่แต่จำได้ก็ดีนะครับแต่ว่าได้ได้วิชาความรู้ในการทำด้วย ภาษาไทยก็ห้าร้อยข้อเช่นกันนะครับ ก็วิชาความรู้ทั่วไปที่จะเรียนวันนี้นะครับ นี่ก็ห้าร้อยข้อนะครับมีเฉลยให้ด้วยเนาะ ในส่วนของตัวรูปเล่มนะครับพี่ก็จะส่งให้ที่บ้านนะครับตามที่อยู่ที่ได้ส่งให้พี่นะครับ จะประมาณนี้เนาะ โอเคอ่ะกลับมาที่ชีต เทศนะครับก็ประมาณนี้นะครับเหลือเวลาอีกสิบนาทีนะก่อนเข้าเรียนนะครับพี่จะไปที่ คิว แอนด์ เอ นะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม เหมือนจะมีคนเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้คนหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนะครับ สามารถเข้าไปดู แต่คลิปปฐมนิเทศเนี่ยพี่อาจจะ เอาลงแบบทั่วไปนะครับตรงสาธารณะแต่ว่าคลิปวิชาความรู้ไฟล์อะไรต่างๆจะขอสงวนไว้เฉพาะสมาชิกนะครับ ยังไม่สบายยังไม่หายเนี่ยเป็นหลายวันแล้วเนี่ยที่ นะครับไม่มีใครสงสัยอะไรนะเออเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะลงไว้นะครับ ก็เดี๋ยว พักกินน้ำกินท่าสักสิบนาทีนะครับเดี๋ยวมาลุยกันในวิชา สังคมการเมืองการทหารนะครับสามทุ่ม ในตัวชีตพี่ได้ส่งไปในกลุ่มเฉพาะแล้วนะครับ โอเคนะปฐมนิเทศไม่มีอะไรสงสัยนะอ่ะอันนี้เพิ่มเติมมีคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ตัดพวกนี้เหลือยี่สิบข้อนะครับจริงๆใส่ พี่ต้องใส่คอมพิวเตอร์เข้าไปด้วย เนาะ พี่เขียน ไอ ซี ที แล้วกันนะครับ ไอ ซี ที คือคอมพิวเตอร์สารสนเทศทั้งหลายนะครับยี่สิบข้อเดี๋ยวพวกนี้ก็จะตีเป็นยี่สิบข้อทั้งหมด รวมกันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบข้อ โอเคนะ มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหม พี่ไม่รู้หรอกแต่ละคนแต่เอกอะเอกโอเคเอกเอกปีโป้นะรู้จัก ชัยนี่อาจจะเป็นสิริชัย สุรชัยนี่พี่ไม่แน่ใจพี่ทักชนนี่พี่พี่ฟิลอันนี้รู้จักธนกิจนี่พี่ยังไม่รู้จัก นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวค่อยคุยกันในไลน์กันนะครับโอเคปฐมนิเทศ something like that ประมาณนี้นะครับใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมให้เวลาอีกสองนาที ในเรื่องของ ร่างกายนะครับร่างกายเกณฑ์เราก็น่าจะพอทราบ นะครับสำคัญก็เรื่องดึงข้อเนาะดึงข้อ ดันพื้นว่ายน้ำนะครับแต่ว่าหลายคนก็ที่คุยคุยดูก็ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับก็เดี๋ยวค่อยค่อยเก็บรายละเอียดในการแนะนำการออกกำลังกายเป็นรายบุคคลไปนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะนะครับไม่มีคำถามเพิ่มไหมครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตพักแล้วก็เดี๋ยวสามทุ่มมาเจอกันในวิชา การเมืองการทหารนะครับชีทที่ได้แจกไปแล้วก็เข้ามาเรียนกันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกัน